ก้อนเมฆล่องลอยผ่านน่านฟ้าอย่างเชื่องช้า เหมือนมีมวลไอน้ำสีขาวเกาะกลุ่มกันอยู่บนผืนผ้าใบสีฟ้าครามสดใส แสงแดดยามบ่ายฉายส่องเจิดจ้าทำให้เกิดร่มเงาใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กน้อยคนหนึ่งในชุดลายทางสีขาวสลับฟ้า นั่งเหม่อลอยอยู่ที่เดิม เขาผู้ซึ่งหนีจากโลกความจริงอันแสนโหดร้ายสร้างโลกของตนเองขึ้นมาและอยู่ในเซฟโซนที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดสำหรับเขา โลกที่ถูกสร้างขึ้นดูเพี้ยนและบิดเบี้ยว ใบไม้ใบหญ้าและต้นไม้มีรูปทรงแปลกๆ ทัศนียภาพโดยรอบรวมถึงวิสัยทัศน์ดูแคบลงกว่าครั้งก่อน และมันค่อยๆ แคบลงเรื่อยๆ จนรู้สึกตัวอีกทีโลกทั้งใบก็เหลือเพียงต้นเมเปิลต้นใหญ่ต้นนี้ต้นเดียว ความทรงจำที่ได้รับกลับมาตอนหลุดออกไปครั้งก่อน หลั่งไหลพรั่งพรูเข้าสมองของเด็กน้อย จนเขาไม่สามารถโฟกัสกับการสร้างโลกใบเดิมกลับมาได้อีก โลกทั้งใบของเขา โลกที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดนั้น กำแพงพังทลายลง ผมลืมตาขึ้นตื่นจากภวังค์ เผชิญหน้ากับโลกอันแท้จริง พบว่าอยู่ในงานแต่งที่วิหารโบสถ์โรมันแห่งเดิม บาทหลวงกล่าวประกาศให้ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน และอนุญาตให้เจ้าบ่าวจุมพิตเจ้าสาว ทั้งสองคนโน้มตัวเข้าหากัน และวินาทีที่ริมฝีปากของทั้งคู่สัมผัสกัน หัวใจของผมหวีดหวิวร่วงหล่นไปกองอยู่ที่ท้องน้อย ความรู้สึกร้อนผ่าวที่ทำให้เสียววูบวาบแผ่ซ่านจากกลางอก แผ่ขยายออกไปผ่านฝ่ามือ ไปจนถึงปลายนิ้ว ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ใต้ต้นร่มเงาของต้นเมเปิลกลางทุ่งโล่งกว้างและมีสายลมพัดผ่านมากระทบใบหน้า ไม่รู้ว่าจะนิยามความรู้สึกเหล่านี้ออกไปในทางทิศไหนดี ผมไม่ได้ทุกข์ใจ ไม่ได้เศร้า แต่ก็ไม่ได้ยินดีหรือมีความสุข ความรู้สึกทั้งหมดกำลังผสมเข้าด้วยกันด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์ และแยกตัวออกกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง ผมไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร แล้วตอนนี้ผมมีความสุขหรือเศร้าใจกันนะ ควรจะยินดีที่เธอได้พบรักแท้ หรือควรจะเสียใจที่ผมไม่ได้เป็นรักแท้ของเธอ ก่อนหน้านี้ผมเคยรู้สึกเหมือนโลกจะสลายและสูญเสียทุกอย่างไป แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าสิ่งที่ผมเสียไปมีเพียงสิ่งเดียว เหตุผลที่ทำให้มีความสุข แต่สิ่งเดียวที่ว่านี้ไม่ต่างจากการเสียโลกทั้งใบ หัวใจที่ร่วงกราวอยู่บนพื้นถูกป่นกลายเป็นผงที่เล็กละเอียดเหมือนเม็ดทราย จากวันนั้นสิ่งที่เคยทำให้มีความสุขก็ไม่ได้เช่นนั้นอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น วาดภาพ ดูหนัง ฟังเพลง ไปเที่ยว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนว่างเปล่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกเบื่อจนเริ่มหาเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ไม่เจอ เช้าวันต่อมาขณะที่ผมไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะเพื่อหาเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ ก็ได้พบกับภาพบรรยากาศเดิมๆของธรรมชาติ ความร่มรื่น ต้นเมเปิ้ล และม้านั่งตัวเดิม วินาทีที่ผมหย่อนก้นสัมผัสกับม้านั่งตัวนั้น วิญญาณเด็กน้อยก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และนั่นเป็นวินาทีที่ผมซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองเป็นครั้งแรก เรื่องราวเหล่านี้ผมรู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นมาอย่างไร แต่ก็พยายามที่จะหลีกหนีความจริงมาตลอด วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เป็นวันที่ดีไหม เสียงน่ารักของเด็กน้อยพูดถามขึ้น เป็นประโยคเดิมที่แม่ใช้กับผมเสมอ เวลาที่อยากหาเรื่องคุยกับลูก และผมก็คาดหวังให้แม่ถามผมแบบนี้ตลอดไปเหมือนกัน วันนี้เป็นวันที่ดี และฉันรู้สึกว่าจะดีกว่านี้ถ้าไม่เจอเธอ ทำไมล่ะครับ เพราะเธอไม่มีอยู่จริงน่ะสิ วินาทีนั้นเกิดการหมุนวนบิดเบี้ยวของปริภูมิเวลา กระแสลมแห่งความทรงจำและเรื่องราวของชายธรรมดาหลั่งไหลเข้าไปในสมองผม และถูกจัดเรียบเรียงอย่างเป็นระเบียบ เศษเสี้ยวความทรงจำที่กระจัดกระจายถูกตามเก็บมาจากซอกมุมต่างๆของความเวิ้งว้างไร้เขตแดนมาประกอบกันรวมไว้ทีละชิ้นเหมือนไว้ทีละชิ้นเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ เมื่อจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายถูกใส่ลงไป ทำให้ภาพรวมทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์ เด็กน้อยในเสื้อลายทางสีขาวสลับฟ้า จูงมือผู้เป็นแม่อยู่ในสวนสาธารณะ ในวันที่ลมหนาวของฤดูใบไม้ผลิพัดพาเอาใบไม้สีแดงปลิวว่อนไปทั่วสวน พื้นทางเดินคอนกรีตพิมพ์ลายที่เป็นทางสำหรับเดินเต็มไปด้วยกองใบไม้ใบหญ้าสีแดง สีเหลือง จนแทบมองไม่เห็นทางเดิน ตายแล้ว ลืมหยิบเสื้อกันหนาวของลูกมาเลย ไม่เป็นไรครับ ผมไม่หนาวเท่าไหร่ ไม่ได้นะ เดี๋ยวเป็นหวัด งั้นผมจะไปเล่นกับคุณลุงคนนั้นรอนะครับ เด็กน้อยชี้ไปที่ม้านั่งข้างต้นเมเปิ้ล ผู้เป็นแม่สงสัยว่าลุงที่ลูกว่าคือใคร เพราะตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงม้านั่งที่ว่างเปล่ากับร่มเก่าๆหนึ่งคันวางอยู่ เอาล่ะจ้ะ เข้าใจแล้ว ลูกอยู่ที่นี่นะ แล้วอย่าไปไหนนะ รอแม่อยู่ที่นี่ เข้าใจไหม แม้ว่าผู้เป็นแม่จะรู้สึกแปลกๆ ที่ต้องปล่อยลูกไว้ลำพัง แต่นั่นก็เป็นก้าวหนึ่งของการพัฒนาของเด็ก คือการปล่อยให้เด็กมีพื้นที่อิสระในการเล่นบ้าง เพื่อให้เขาไม่กลัวที่จะอยู่ไกลจากพ่อแม่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว เนื่องจากเด็กน้อยเป็นเด็กที่มีอายุห้าขวบเป็นวัยกำลังโต และควรจะได้เรียนรู้การอยู่คนเดียวบ้าง เดี๋ยวแม่มานะ ครับ เข้าใจแล้วครับ ผมจะรอ ผู้เป็นแม่เดินจากไปอย่างเร่งรีบเพื่อไปหยิบเสื้อกันหนาวและนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เด็กน้อยได้เห็นแม่ของตน แม่ประสบอุบัติเหตุในวันนั้นและหายไปตลอดกาล เด็กน้อยที่นั่งรอคอยอยู่ที่ม้านั่งนั้นอย่างมีความหวัง ได้นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนจนมืดค่ำและข้ามไปถึงเช้าวันถัดไป มีคนพบเห็นเด็กน้อยนอนหลับอยู่คาดว่าเป็นเด็กหลง จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อตามหา สุดท้ายพบว่าแม่ของเขานั้นเสียชีวิตในวันนั้นด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ส่วนผู้เป็นพ่อไม่สามารถติดต่อได้ เด็กน้อยถูกพาตัวไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าและเติบโตที่นั่น ด้วยสภาพจิตใจที่แตกสลาย ความเหงา ความเศร้า เกาะกินหัวใจจนไม่อาจปะติดปะต่อ หรือยึดเหนี่ยวความทรงจำเหล่านั้นได้ สมองเกิดการป้องกันตัวเองด้วยการลบเลือนบิดเบือนและสร้างความทรงจำใหม่ขึ้นมาแทน เด็กน้อยฝังกลบเรื่องราวในวันนั้นไว้ในจิตใต้สำนึก ขุมที่ลึกที่สุดและใช้ชีวิตด้วยการหลอกตัวเองไปวันๆ จนสุดท้ายก็เข้าใจว่าเรื่องราวที่ถูกแทนขึ้นนั้นคือเรื่องจริง เขาเติบโตขึ้น มีเพื่อน มีคนคอยอยู่เคียงข้าง มีความฝัน สิ่งเหล่านั้นทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ แม้มันจะไม่ราบรื่นก็ตาม เขาจัดการความรู้สึกจากความผิดหวังด้วยการหลีกเลี่ยงและหนีความจริง ไม่กล้าทำในสิ่งที่มีความเสี่ยงและใช้ชีวิตที่แสนจะธรรมดาต่อไป จนกระทั่งถึงวันแต่งงานของผู้หญิงที่เขารัก เมื่อนั้นโลกของเขาที่เคยแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ถูกประสานกันด้วยกาวก็พังทลายอีกครั้ง ชายหนุ่มที่จมอยู่กับความเศร้า กลางโบสถ์คริสต์ในพิธีแต่งงานลืมตาขึ้นจากภวังค์และเห็นคู่บ่าวสาวจุมพิตด้วยกันด้วยความรัก หลังจากนั้นเจ้าสาวมองมาที่เขาพร้อมรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้เขาตระหนักได้ทันทีว่านั่นคือรอยยิ้มแห่งความสุขอย่างแท้จริง รอยยิ้มที่เขาไม่เคยได้จากเธอเลยสักครั้ง ที่ผ่านมาเขาเคยคิดว่าดอกไม้ต้องเติบโตตามธรรมชาติจึงงดงาม แต่เวลานี้เขารู้แล้วว่า ดอกไม้ในกระถางที่ถูกรดน้ำด้วยความรักงดงามยิ่งกว่า โซ่ล่องหนที่พันธนาการเขามาตลอดถูกปลดปล่อย ฝ่ามือฝ่าเท้าร้อนผ่าวไปจนถึงปลายนิ้ว เสียงหัวใจสูบฉีดเลือดก้องกังวานอยู่ในร่างของเขา ในที่สุดเขาก็หาเหตุผลที่จะมีความสุขเจออีกครั้ง และซื่อตรงกับหัวใจและความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ผมจะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว ผมลุกขึ้นจากม้านั่งตัวนั้น ลูบไล้พนักพิงอย่างแผ่วเบา พลางมองไปยังยอดไม้ของต้นเมเปิ้ล ความรู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนี้ ความรู้สึกของการปลดเอาการปลดเอาสิ่งที่เคยแบกมาตลอดทั้งชีวิต ทั้งหมดนี้ทำให้ผมนึกถึงคำตอบสุดท้ายของเด็กในวันนั้น ผมรู้แล้วครับว่าจะแก้สถานการณ์นี้ยังไง โอ้ น่าสนใจไหนขอลองฟังหน่อยสิ คนธรรมดาคนนั้นต้องยอมรับความจริงและรู้จักการให้อภัย คำตอบของเด็กน้อยเหมือนจะไม่ได้เป็นวิธีแก้ไขปัญหาเสียทีเดียว เพราะต่อให้ทำแบบนั้นคนที่เขารักก็จะไปแต่งงานกับคนอื่นอยู่ดี แล้วเขาจะมีความสุขได้อย่างไร ในเมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ผมถึงมีคำต่อท้ายว่า ให้รู้จักการให้อภัยไงครับ เขาจำเป็นต้องให้อภัยตัวเอง เขาถึงจะมีชีวิตอยู่ต่อไป คำตอบนั้นเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล เรื่องราวเหล่านี้ที่ผมทุกข์ทรมานมากเป็นเพราะผมเอาแต่โทษตัวเองที่ไม่ได้เรื่อง ห่วยแตก ขี้ขลาด ไม่มีความกล้าหาญมากพอในการบอกรัก ตั้งแต่เริ่มรู้สึกชอบโทษตัวเองที่ไร้ความสามารถมาโดยตลอด ผมใช้ชีวิตโดยที่ไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเลย จึงทำให้ผมเกิดอาการไม่ยินดียินร้าย ไม่มีความสุขกับสิ่งรอบข้าง จนในที่สุดก็จะเหลือเพียงความทุกข์ที่เข้ามากัดเซาะหัวใจให้ผุพัง ตอนนี้ฉันให้อภัยเธอแล้วนะ ผมพูดพลางลูบหัวเด็กน้อยไปด้วย ผมก็อนุญาตให้คุณมีความสุขได้เหมือนกัน เด็กน้อยยิ้มกว้างตอบผมด้วยความปิติยินดี ต่อไปนี้เรามีความสุขไปด้วยกันเถอะนะ ภาพของเด็กน้อยผู้เป็นตัวแทนวัยเด็กของผมค่อยๆเลือนหายไป ผมหันหลังและเดินไปจากที่นี่ เหม่อมองท้องฟ้าที่มีเมฆลอยเป็นหย่อม ฝูงนกบินอย่างมีชีวิตชีวา อิสระไหนก็ไม่เท่าอิสระทางความรู้สึก และผมในตอนนี้ก็เป็นอิสระจากทุกเรื่องเลวร้ายในชีวิต ผมเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงและปล่อยวางมันลง จากนั้นก็ใช้ความกล้าทั้งหมดที่มีออกไปใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ แน่นอนว่าผมอาจจะมีเรื่องที่ต้องเศร้าบ้าง แต่นั่นจะทำให้ผมมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น เมื่อได้ปล่อยตัวเองให้เศร้าโศกบ้างเป็นบางครั้ง ผมเลิกแหงนหน้าทำทีว่าเป็นมองท้องฟ้าและปล่อยให้น้ำตาแห่งความเศร้าโศกนั้นไหลออกมาทำหน้าที่ของมัน ม้านั่งนั้นที่ผมเคยมานั่งมันทุกครั้งที่มีปัญหา ต้นเมเปิลนั้นคอยให้ร่มเงาปกป้องผมเสมอมา เด็กน้อยนั้นเป็นกระจกสะท้อนให้ผมเห็นปัญหาที่แท้จริง ถึงแม้ว่าเขาจะหายไปแล้ว แต่เราจะได้พบกันอีกแน่นอน นั่นก็เพราะ ผมรู้ว่าเขาไม่ได้หายไปจริงๆ ตราบใดที่ไม่เคยลืมเรื่องราวเหล่านี้ เขาจะยังมีชีวิตอยู่ ณ ร่มเงาแห่งความทรงจำของผมตลอดไป จบบริบูรณ์